สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ชมพู่ สีเข้มๆแดงเข้มๆแบบนี้หวานอร่อยจริงนัก นี่คือการพบกันของ ผู้ขายกับผู้ซื้อ <laughs> แต่จริงๆแล้วเป็นการพบกัน โดยมี ชมพู่ หวานหวานกรอบๆเป็นสื่อกลางนะครับ ขับรถผ่านมาแถวนี้ครับเนินพระนครปฐม มองซ้ายมองขวา เห็นผลไม้อร่อยๆสดจากสวน แวะซื้อทันทีและร้านนี้ น่ารักมากๆ ชมพู่ เป็นพวง สดจากต้นเห็นแกบอกว่า ปลูกไว้ หน้าบ้าน ต้นใหญ่ๆพุ่มๆลูกดกนัก ไม่ได้ใช้สารเคมีใดๆทั้งสิ้น20 บาท 20 บาท นะครับ ซื้อ3กิโลแถมมาอีก เกือบ1กิโลได้ น่าจะโลกว่าแถม นี่นะครับ ผมว่าเป็นการพบกันนะ เป็นทำให้เรารู้จักกันไปนะครับทำให้เราได้รู้จัก ทำให้เราได้รู้จักกันครับแล้วก็ เรานะครับคุณแม่บ้านผมก็ยังได้อุดหนุน เมล็ดผักเมล็ด ผักชี และอื่นๆซึ่งก็ไม่แพงนะครับร้านนี้ก็ขาย พวก เมล็ดพันธุ์ผักต่างๆก็นำภาพมาฝากครับ ชมพู่ทับทิมแดงนะครับเนินพระ นครปฐม กรอบอร่อย20 บาทเหลือเชื่อจริงๆเราเลี้ยวรถกลับมากรุงเทพ โลนึงน่าจะ60 บาทได้ นะครับก็นำภาพและเรื่องราวดีๆความสุขที่เราได้พบ เจอผลไม้อร่อยและ ได้พบมิตรภาพรอยยิ้ม ซื้อและแถมอย่างเป็นกันเอง อร่อยและมีมิตรภาพครับ ความสุขที่เราได้พบ เจอผลไม้อร่อยและ ได้พบมิตรภาพรอยยิ้ม ซื้อและแถมอย่างเป็นกันเอง อร่อยและมีมิตรภาพครับ